ศูนย์หกสามค่ะ Adult Light Zipper Jacket นะคะ แจ็คเก็ตผ้าร่มเกาหลี
บู
บวม หนึ่งร้อยกิโลพี่ หนึ่งร้อยกิโล รีวิวขอไข่ฮ่าฮ่า
ฮ่อ
ฮ่าฮ่า ขอไข่ฮ่าฮ่า กระสอบใหม่ เอช หกสาม กระสอบใหม่ เอช หกสาม อ่ะ รีวิวลดอีกห้าร้อยบาทเออ ให้ดูหน้าป้ายเลยจ้ะโอเคโคเรียตู้หน้าเปลี่ยนชื่อเป็นแฮปปี้แล้วนะ นี
โอ่เค
โอเคเลย
โอ้ยสดมากเลย
ตู้หน้าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นแฮปปี้นะลูกค้าอย่าลืมนะ มา ผ้าสด
ใช่เขียนไป
ผ้าสดผ้าสดนี่ไงพี่เขียนละเอาไปเลย หนึ่งร้อยกิโลค่ะพี่
แจ็คเก็ตผ้าร่ม
ผ้าร่มหนึ่งร้อยกิโล
เนี่ยแบบเนี้ยที่ว่าเป็นดิกกี้ทั้งตัวเนี่ยตัวหนึ่งก็ขายหกเจ็ดร้อยเลย สูงมาก
จำนวนจะได้ประมาณสองร้อยตัวพี่อันนี้นะจะได้ประมาณสองร้อยตัวบวกแล้วกันเพราะว่ากระสอบรอบที่แล้วเราเปิดได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดตัวกระสอบนี้อาจจะไม่ได้นับนะคะขอตีจำนวนว่าสองร้อยบวกไปเลย เออเพราะว่าเราเปิดกระสอบที่แล้วแล้วก็นับจำนวนเรียบร้อยแล้วได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดตัว นะคะ นี่ สวยอะสวยสวย ผ้าสดเหมือนเดิม ลูกค้าไม่ต้องกลัว ผ้าสีสดนะคะผ้าสีสด อันนี้มีแบรนด์ให้ลุ้นอยู่เยอะนะ เพราะวันนั้นเราเปิดก็แบรนด์ออกฉ่ำแล้วก็ได้พวกงานเบสบอลด้วยงานแจ็คเก็ตไฟแบบจัมเอลด้วยนะคะได้ เอ่อเบสบอลของที่มันเป็นทรงเหมือน Uniqlo อะประมาณนั้นอะพี่ เอ่อ hiking อะเออประมาณ hiking อะเสื้อแบบแนวเดินป่าอะไรอย่างเงี้ย
ไฮกิ้ง
เออ แนวแบบแจ็คเก็ตเดินป่านะคะมีออกค่ะพี่ รีวิวลดอีกห้าร้อยใครจะรับก็รีบพิมพ์มาได้เลยค่ะพี่ขา
สองร้อยตัวบวก
สองร้อยบวกค่ะตีว่าสองร้อยยี่สิบเพราะว่าวันนั้นเปิดได้สองร้อยยี่สิบเอ็ด
นี่ส่งแบบนี้
นะ ตัวนี้จะเป็นผ้าร่มแบบไม่หนามากนะไม่หนามากกันลมกันแดด นะกันลมกันแดดกันฝน กันกันหนาวได้นิดหน่อย
ผ้าลื่นไงมันลื่นเนาะ
อืม กันความรักได้ไหม ไม่น่าจะรอดนี่เป็นแนวแบบ เอ่อเดินป่าพี่เดินป่ากระสอบรวมชายหญิงแต่ว่างานผู้ชายจะออกมากกว่าผู้หญิงค่ะ เออ
ใช้ได้สองด้านนะตัวนี้ จระเข้ลาคอส
ลาคอสค่ะใส่ได้สองด้านเป็นแนวเบสบอลจัมเอลลูกค้าขา พี่ดำอันนี้ไม่ต้องถ่ายหรอกเพราะพี่ดำถ่ายแล้ว อืม
สวยมากเลยตัวนี้
นั่นน่ะดูดิ
ผ้าใหม่ๆเลย
ลุ้นแบรนด์ลุ้นแบรนด์
ใช่มาลุ้นแบรนด์กัน
นี่นี่
มาลุ้นแบรนด์กัน <coughs> โอ้ยเจอสเวตเตอร์ฮูดไปสองสอบเจ็บคอเลยจ้ะ
สวยสวยมาก
เอาล่วง นี่ งานงานอ่า ใส่คลุม เหมือนบางคนแบบใส่ขับมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะ กันแดดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยพี่งานเบสบอลอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยพี่ดำพี่ดำพี่ดำนี่ ยูขา no bundle สวยเวอร์มีเสื้อยืดเกรดเอไหมจ้ามีจ้า ก้อนเกาหลีนะพี่หนึ่งร้อยกิโล
นี่สวยมากเลย นี่
ผ้า
เป็นงานปากนะ
สวยสะอาด งานขาดตำหนิเปื้อนเสียน้อยมากพี่ป้ายโอเคนะเพราะว่าเป็นสินค้ากระสอบเกรด A จ้ะพี่ สินค้ากระสอบเกรด A นะคะ อืม รูดซิปมั่งไม่รูดซิปมั่งก็ขออภัยให้พี่นะ บางตัวก็
ลืมหูชิปลืมหูชิป
ลืมหูดซิปค่ะ
อืม
ผู้ชายส่วนใหญ่เป็นผู้ชายผู้ชาย ผู้หญิงก็มีบ้างแต่น้อยกระตุกค่ะวันนี้เน็ตมันกากพี่ต้องขออภัยจริงๆเออเลยโมโหค่ะรีวิวก็เลยลดให้ห้าร้อยไปเลย
เลยโมโหลดไปตั้งห้าร้อย
คือปกติรีวิวไม่เคยลดขนาดนี้นะพี่นะร้อยสองร้อยประมาณนี้แหละพี่บางทีก็ไม่ได้ลดเลยค่ะ ฟังไม่รู้ ลูกค้าบอกฟังไม่รู้พี่ออยเน็ตกระตุก เออโอ้โหพี่ทำมาอีกแล้ว มีไหมคะเสื้อยืดเสื้อยืดมีจ้า กระสอบเกาหลีหนึ่งร้อยกิโลพี่ความสุขของเราทักมาได้เลยนะจ๊ะ สีฟ้าลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์
ใบบอน
สวยงาม
อืม
นี่เป็นบอลอีกเลย รวมใจหญิงนะลูกค้านะครับ
รวมชายหญิงรวมชายหญิง
อ้าวเดี๋ยว
ทักสีฟ้ามาได้เลยจ้า ฮะ พี่ออยกดกดพัดลมลงอีก กดหัวลง อืม เอา ขอเพลงหน่อย
เออเพลงเงียบแล้ว
เออเขาไม่เงียบอะไรไม่เงียบเงียบอยู่
เออนั่น งานใหม่นะงานใหม่
งานใหม่
งานของเราจะไม่มีค้างสต็อกนะลูกค้า เนี่ยดูดูดูแจ็คแจ็คเก็ตแจ็คเก็ต hiking ค่ะ แนวเดินป่ามีปนนะ มีปน
เนี่ยที่ลูกค้าถามเดินน็อต
The Knot The Knot นะคะมี The Knot ปนไหมนี่ไง
เดอะน็อต
มาแล้วหนึ่ง มันน่าจะทำราคาได้แหละพี่ว่านะลูกค้าเลยอยากได้ The Knot กันอะนะรีวิวลดห้าร้อยพี่ขอไข่ห้าห้ากระสอบนี้พิมพ์ได้เลย
เดินน็อตเฟส
The Knot จ้ะ
สวยนะ
สวย อืมป้ายใหญ่ด้วย เยอะเยอะจำนวนมันเยอะนิดนึงนะพี่นะ ขอไข่ห้าห้ากระสอบใหม่ให้หกสามพี่
มันอาดิดาสเลย
แนวแนวเดินป่า
ไม่ใช่
แนวเดินป่า
คล้ายๆ
แนวเดินป่า
ประจาเดดูสวยนะเนี่ย
สวยใช่ดูดิ ได้แนวเดินป่า พี่ดำบางตัวถ้ามันติดซิปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
เจ็ด
อันนี้เราเปิดล็อตใหม่ให้ลูกค้าดู
แปดร้อย
ลูกค้าจะได้เห็นว่างานล็อตใหม่อ่ะเป็นยังไงนะคะ ไม่แตกต่างกับล็อตที่แล้วพี่ ไม่แตกต่างกัน
ไม่ติดก็ได้
เออ อันไหนติดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มีทั้งทรงจ้ำนะ มีทั้ง ทรงปล่อย ลมชายหญิง
พัดลมพัดลม
ผ้าล่ม
อืมผมก็ต้องติดสักหน่อย
พระจาเดดู
รถถัง รถถัง รถถัง
รถถัง
ใครอยากได้สอบใหม่รายการไหนนะคะ พิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ถ้าหากพี่ดูรีวิวแล้วชอบถูกใจนะคะ พี่พิมพ์รหัส ซี เอฟ กระสอบใหม่ได้เลยนะ รายการไหนที่รีวิวยังว่างนะคะ อยากจะรับรีวิวก็พิมพ์รหัส ซี เอฟ สำหรับกระสอบรีวิวกระสอบนั้นได้เลยพี่น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลสองร้อยตัวบวกพี่นะคะ
เยอะมาก
เยอะมาก แต่วันนี้เน็ตไม่ดีจริงแหละ พี่อัพ YouTube ตั้งแต่เช้า ยังไม่โหลดเลย
ตั้งแต่เช้าด้วยเนี่ย อืมตัวนี้สวย
คัดแยกได้นะพี่คัดแยกได้ อืม
ประหยัดแบตเลยเหลือเจ็ดสิบสอง
ฮะ
เยอะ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 
อืมสีสด
นี่แบรนด์ก็ไม่ได้ดูเลยอ่ะ เป็นแนวเป็นแนวเสื้อเดินป่า อันนี้ก็เสื้อเดินป่าเนี่ย เสื้อเดินป่า มีทั้งเป็นซิปหน้าแล้วก็เป็นแบบสวมนะพี่ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าจะเก็บผ้าร่มเนี่ยก็จะออกเป็นแบบซิปมากกว่านะคะแบบซิปมากกว่า
เบสบอล
เบสบอลค่ะ
อืมใหม่กิฟ มันจะเป็น อาดิดาสนะ
อุ้ยเบสบอลน่ะ
เบสบอลนะครับ
สวย
ใหม่มาก
งานจำอืม
ดาร์
ดาร์ดดาร์ดาร์ด
ดันมาคู่กับในใน
ไนกี้ หกพันห้าพี่รีวิวลดอีกห้าร้อยจ้ะ ร้อยโลพี่สองร้อยกว่าตัว ตัวหนึ่งประมาณยี่สิบแปดบาทยี่สิบเก้าบาทพี่ พวกเสื้อ hiking อ่ะพี่แยกได้นะเหมือนเสื้อเสื้อ hiking จะออกเยอะ กระสอบ hiking ราคาจะแพงพี่ประมาณหมื่นกว่าบาท แล้วมาน้อยด้วย hiking มาแบบลูกสองลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืมสวยมาก
งานเขาไม่ค่อยมีตำหนินะ คือแบบว่าขาดแบบทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ลาคอส
ลาคอส ลาก่อย คือโอ้ยหกโมงแล้วเหรอ ที่เหลือที่เหลือต่อพรุ่งนี้แล้วกันลูกค้า ที่รายการที่เหลือเดี๋ยวต่อพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราเปิดได้กี่สอบเมื่อกี้เราเปิดได้กี่สอบ
อันนี้สอบที่สี่
สี่
สอบที่สี่ใช่ไหมโอเคสี่สอบก็ยังดี จองได้ไหมคะสินค้ามีพร้อมส่งค่ะ ถ้าพี่จะจองก็โอนจองได้เลยจ้ะพี่สุรนุชทักทักสีฟ้าของทางร้านมาได้เลยจะรับรีวิวหรือกระสอบใหม่แจ้งมาได้เลย
อาดิดาส
ทักสีฟ้ามาได้เลยพี่
มีสวยนะ
ที่เหลือเดี๋ยวเราต่อพรุ่งนี้ นี่สีสดน่ะสีสด หลังๆเริ่มพูดน้อยพี่เจ็บคอ
มีเบสบอล
เออเบสบอล หลังๆพูดน้อยเจ็บคอแล้ว
นี่นี่นี่เหมือนกับเป็นในตัว E E L L
อ่าใช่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 อันนี้ก็งานแบรนด์ค่ะ
เบสบอลด้วยตัวนี้
เอ่อทรงเบสบอล เป็นพวกแบรนด์ของเกาหลีอ่ะ
นี่ สดมาก
โอ้ยได้ได้ hiking เยอะอ่ะได้ hiking เยอะ ได้ hiking เยอะเลย เนี่ยฟิล์ม ทรง hiking
สวยนะตรงนี้
หน้าเบสบอลพี่ดำโอ้โห เสื้อแบบแจ็คเก็ต flight
สวยมากเลย
กระสอบ hiking ราคาแพงนะพี่พี่ฟิล์มแต่งด้านหน้าหน่อย
อ้าว
แล้วเวลามามาน้อยด้วย hiking อ่ะ นี่ดูดิ
นี่ มีนี่ด้วย
ดูดูดูกระเป๋าข้างกระเป๋าข้างนี่ตรงแขนนี่เป็นเหมือนแบบแจ็คเก็ตนักบินนะพี่ประมาณประมาณนั้น
เดอะน็อต เดอะน็อต
The Knot เหรอ
เดอะน็อต
กี่ตัว
สวย
ลูกค้าต้องแยกเอาแล้วแหละ
แล้วก็เดอะน็อตต่อ
The Knot ต่ออ่ะ The Knot ต่อลูกค้าต้องแยกแล้วแหละ
เดี๋ยว จัดทรงให้ก่อน
เก็บทรงไม่อยู่
เดอะน็อต สีสดสด
ดูต่อเรื่อยๆเลยพี่ จำนวนประมาณสองร้อยตัวบวกค่ะพี่จำนวนประมาณสองร้อยตัวบวก
โอ้ยคนละสอง เอสันก็ออกเลยครับ เนี่ยที่ร้านเลยนะ
ทรงสวยดี ราคาเดี๋ยวขึ้นให้อีกรอบนึงนะคะพี่ขารอสักครู่นะ
เดอะน็อตเดอะน็อตเดอะน็อต
เฮ้ยเดอะน็อตหลายตัวว่ะ
นี่เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวนั้นมันออกท้าย
เออเดอะน็อตหลายตัวอยู่นะเนี่ย แบรนด์มีอยู่แล้วพี่ไม่ต้องกลัวแบรนด์ออกดีด้วย
หมาเห่าหมาเห่าห้องห้อง
พี่รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขึ้นราคาให้ อ่าราคาขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ขา รับรีวิวกระสอบนี้พิมพ์มาในแชทของบ้านฟ้าได้เลยนะ รีวิวของไข่ห้าห้ากระสอบใหม่ เอช หกสามจ้ะ
ดิสคอฟเวอรี่
ดิสคอฟเวอรี่
แบรนด์ก็ได้เยอะนะเออ ไปต่อเนื่องรายการที่เหลือแปะโป้งเป็นวันพรุ่งนี้จ้ะลูกค้า แปะโป้งให้เป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ สีสดงานตำหนิไม่ค่อยมีพี่ ตำหนิไม่ค่อยมีค่ะ คือเปื้อนขาดคัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยมากพี่
เดี๋ยวนั้น
The Knot อีกแล้วค่ะ
อันนี้ใหม่ใหม่
อันนี้เราเราเรียง The Knot ได้ได้เยอะเลยนะ
หลายตัวเลย
<laughs> เออ The Knot เนี่ยเราเรียงได้หลายตัวเลยนะ สองร้อยตัวบวกพี่
นี่เป็นทรงเบสบอล
ทรงเบสบอลจ้ะ ฉ่ำไป รอบที่แล้วเราเปิดได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดตัวค่ะรอบนี้ก็ขออนุญาตไม่นับนะคะจำนวนก็จะอยู่ประมาณนี้นะพี่นะ
โดนัท
The Knot ค่ะ อ่ะชุ่มฉ่ำแบรนด์ดี สวยงามลูกค้า ศูนย์หกสามค่ะโอเค
โอเคเลย
รีวิวขอไข่ห้าสิบห้าลูกค้า ขอไข่ห้าสิบห้า ส่วนกระสอบใหม่ เอช หกสาม จ้ะ กระสอบใหม่ เอช หกสาม จ้ะ
ซี เค
ซี เค คาวินขายลูกค้าค่ะ พิมพ์ได้เลยพี่สอบนี้ใครจะรับพิมพ์ได้เลยนะคะรีดเพิ่มค่าบริการในการรีดกระสอบละ
หกร้อยบาท
หกร้อยนะ
ร้อยบาท
เท่านั้นเอง
คะ เท่านั้นเองค่ะไม่นับจำนวนตัวจะออกเท่าไหร่ก็แล้วแต่รีดไปเลยเหมาเหมาเป็นกระสอบไปเลยจ้า
เหมาเลยล่ะ
โอเคโคเรียตู้หน้าเปลี่ยนชื่อเป็นแฮปปี้แล้วนะอย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วย จบยังฟิล์มจบยัง
แถม
จบแล้ว <laughs> เออเอา ศูนย์หกสามค่ะลูกค้า ใครที่มาทันวันนี้นะคะก็ได้ รีวิวลดห้าร้อยไปทุกรายการที่เราเปิดไลฟ์เลยในวันนี้นะคะดีใจด้วยพี่นะคะดีใจด้วย งานสวยฉ่ำนะจริงๆเราอยากจะเปิดตอนกลางวันนั่นแหละแต่ว่าเราเปิดไม่ทัน เราเปิดไม่ทันพอเรามาเปิดตอนเย็นก็เน็ตมันกากไงเออจบเลยวันนี้นะคะเจอเน็ตกากเข้าไป
โอเค
เช้าสายบ่ายค่ำอ่ะพี่จ๋าเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ